อ่าครับ วันนี้ก็จะมา พูดถึงโปรแกรม SolidWorks นะครับ โปรแกรม SolidWorks ก็เป็นโปรแกรมจำพวก แคด ชนิดหนึ่ง หรือว่าย่อมาจาก Computer Aided Design ฮะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ออกแบบช่วยใช้ในการออกแบบดีไซน์ เขียนแบบต่างๆนะครับ ซึ่งแสดงผลเป็น สามมิติเป็นหลัก ทำให้เราสามารถมอง รูปแบบของชิ้นงานได้อย่างง่ายดายนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ มาดูส่วนต่างๆของโปรแกรมกันก่อน โดยในหน้าจอตอนเข้ามาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เขาจะเรียกว่า pull down menu bar ฮะ ก็คือมันจะซ่อนคำสั่งต่างๆเอาไว้ตรงนี้ ถ้าเราชี้ไปมันก็จะออกมา แบบนี้นะครับ File New Open อะไรอย่างนี้ อ่า เมนูต่างๆ หลังจากที่เรากด สร้าง part ขึ้นมา ก็จะขึ้นมาให้เห็นอีกนะครับ อย่างเช่นถ้าเรา กดสร้างงาน New ตรงนี้ อ่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลือกว่าเราจะสร้างเป็น part ก็คือเป็นชิ้นส่วนหนึ่ง หรือถ้าเป็น assembly ก็จะจะคือการประกอบ part เข้าด้วยกันเป็นชิ้นงานนะครับ หรือว่าเป็นแบบ drawing ก็คือแบบสองมิติ ฮะ เป็นงานเขียนแบบต่างๆ ก็จะลองเลือก part ก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่เลือกสร้างชิ้นงานแล้ว เมนูต่างๆก็จะขึ้นมาเยอะแยะหมดเลยนะฮะ ส่วน A นี้ ก็จะเรียกว่า toolbar นะครับ ก็จะมีคำสั่งต่างๆ อันนี้ของผมก็เซตไว้เป็นมุมมอง top view front อะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเซตเพิ่มได้อีก ก็ค่อยว่ากันไป อย่างเช่นอาจจะเอาอันนี้ขึ้นมาไว้บนนี้ก็ได้ นะฮะ เอาหายไปแล้ว ไว้ตรงนี้ แบบนี้ก็ได้ครับ ก็เป็น toolbar ชิ้นหนึ่งอาจจะทำให้เรา เลือกใช้คำสั่งได้เร็วขึ้นนะฮะ ตรงนี้ ส่วนนี้เป็นเขาเรียกว่า Command Manager ครับ เป็นแท็บคำสั่งหลักสำหรับ อ่าอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างเช่นวาด extrude หรือ sketch อะไรต่างๆเนี่ยครับ จะมีคำสั่งอยู่ในนี้ นะฮะ ส่วนตรงนี้ D อันนี้ก็เป็น Feature Manager นะครับ Feature Manager Design Tree ก็จะบอกเราว่า อย่างเช่นถ้าผมเริ่มจะ extrude ปึ๊บ ถ้าผมสร้างชิ้นงานขึ้นมา แล้วผมก็ มันก็จะบอกเรานะครับว่า เนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง ถ้า sketch แล้ว extrude เนี่ยครับ ก็จะบอกเราว่าเราทำอะไรไปบ้าง นี่ครับ sketch extrude ก็จะมาเป็นก้อนอย่างนี้ ถ้าเราทำอะไรอีก มันก็จะลงมาอีกเรื่อยๆนะครับ ให้เห็น ต่อไปก็ตรงนี้ส่วนข้างๆ เอ้ย อยู่ไหนวะ นี่ task plane นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเรียกว่าส่วนตรงนี้เป็น task plane นะครับ โอเค ต่อไป ชิ้นงาน part เนี้ยก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเอานำไปเป็นประกอบกับส่วนไหน เราก็อาจจะสร้างหลายๆ part ขึ้นมา แล้วก็มาประกอบด้วยกัน อย่างเช่นเป็น bolt screw หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้มันเป็นแค่ part ถ้าจะประกอบกันก็ต้องเลือกโหมด assembly แล้วก็เปิด part ขึ้นมาฮะ ต่อไปก็ผมก็จะเซฟนะฮะ คือถ้าเราทำ part เสร็จแล้วพอใจ เราก็จะเซฟไฟล์เหล่านี้ไว้ฮะ อย่างเช่นอันนี้ อาจจะเซฟว่า part หนึ่งนะ แล้วก็กดเซฟ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถเปิด part นี้กลับมาใช้ได้อีกนะครับ ปิดไปก่อนครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ